อ่าอ่าเป็นไงบ้างโอ้โหยังไม่เหนื่อยเลยเนี่ย
ครับ
ซ้อมเหนื่อยกว่าเยอะเลยใช่ไหม
ครับผม
เป็นไง
ก็ดีใจครับชนะแก้แค้นได้สำเร็จครับ
อ่าล้างแค้นได้สำเร็จนะ แล้วเตรียมหมัดมาโดยเฉพาะหรือไงหรือ
ใช่ครับ
มัน
เทรนทางเทรนเนอร์ที่ค่ายทั้งจันป๋องจันโลจันอันเตรียมหมัดมาโดยเฉพาะเลยครับไฟต์นี้ครับ
เออ
ครับ
โอ้โหนี่ง่ายได้ผิดความคาดหมายเลยนะเนี่ย
ครับผม
โอ้โห แล้ว
นี่
จะมีไฟต์ต่อไปไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมต้องเข้าไปทำงานที่พจวกาฬสินธุ์ก่อนครับ ผมแล้วก็ขอตัวมาซ้อม
เอออ่าวันนี้เนี่ยมีมีมีโอ้โหแล้วแล้วมีมีใครอัดฉีดบ้างไหมเนี่ย
ยังยังไม่ทันได้อาชีพเลยสจโต้งยังไม่ทันอาชีพเลยไปก่อน
ยัง ครับ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้ผมก็ได้รับเอ่อเอ่อคำบรรไอ้จากท่านหัวหน้าค่ายพานุรัตน์หลักบุญ
อ๋อ
ให้ผู้บัญชาการสั่งให้ผู้บัญชาการเรือนจำมาเป็นคน
โอเค
เอ่อถอดมงคลแล้วก็มาเชียร์ข้างมุมปรากฏว่าน็อกเร็วเกินคาดครับ ก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็นี่ก็เป็นตำรวจทำ
อ่า
ชกมวยเป็นอาชีพเสริมฮะ
อ๋อนี่ช่องมวยที่เป็นตำรวจอยู่
ก็ เป็นตำรวจครับผม
อ๋อแล้วยังไงอยู่ที่ไหนนะ
อยู่พจวกาฬสินธุ์ครับ ผมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
คือว่าอ๋อนี่เรามาแล้วหาเวลาซ้อมได้ไงเนี่ย
ก็ผมตอนทำงานผมก็ทำร่างกายเรื่อยๆครับ พอมีเวลาก็ขอตัวมาซ้อมครับได้ครับ
เหรออ๋อแล้วจับ
ครับผมเพราะว่าผมได้โควต้านักกีฬาเนี่ยครับ
เหรออ๋อแล้วจับจับโจรจับอะไรได้บ้างยังเนี่ย
ผมอยู่สายงานอำนวยการครับผม
อ๋อการมวยการโอเคไม่เป็นไรก็ดีถูกใจเลยทั้งสองอย่างจะต่อยมวยอีกนานนะ
ก็ผมก็อยากต่อยอีกนานครับต่อยสักระยะครับ ผมอยากประสบความสำเร็จในด้านมวย ผมอยากเป็นแชมป์สักเส้นครับ
ละอ๋ออยากจะใช่
เออผมผมผมก็จะพยายามเลยตอนนี้ก็ได้ท่านสุชีพตีโพคาอ่ามาเป็นมาสนับสนุนครับก็เป็นผู้กว้างขวางของเอ่ออยุธยาเขาจะมาพอวันนี้เลยพามาก็เขาจะยินดีสนับสนุนให้
โอเคครับผม
ไลล่าได้เข็มขัดสักเส้นครับ
โอเคครับผมอ่าขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ครับขอบคุณครับ
ไปล่ามา
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่มันเหมือนที่คุยกันเมื่อเช้าเลยนี่หว่าใช่ไหม
ครับ
ก็บอกว่าคือหายไปก็จริงอ่ะแต่คือว่าหายไปชกแล้วมันก็เสริมหมัดเข้ามา
ใช่ครับ
อืมวันนี้นี่คือยังไม่เหนื่อยเลยนะ
ตัวอย่าง
เป้าหมายเมื่อกี้เห็นบอกว่าอยากได้แชมป์
ใช่ครับก็
น้ำหนักเท่าไหร่ครับร้อยยี่หกเนี่ยนะ
ตอนที่หกช่องเจ็ดนี่ครับผมจะ
ถ้าเจอวิวดิที่เป็นแชมป์อยู่ตอนนี้ คิดว่าอ่ะถ้าโปรโมเตอร์ดูดูอยากจะพูดอะไรฝากถึงอะไรบ้าง
ก็ แล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วอยากจะให้ผมทำฟอร์มหรือให้เกมครับผม
อืม
ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตผมครับผมหวังไว้อยากเป็น เป็นแชมป์นักมวยครับ ประสบความสำเร็จทางด้านการมวยครับเพราะว่าตอนนี้ผมเป็นตำรวจแล้วนะครับผม
อืม
สักครั้งในชีวิตเราเป็นเกียรติกับตัวเอง
เอางี้ชายหล้าคือร้อยยี่หกเนี่ย มันมีอยู่สองคน คนหนึ่งวิวก็คือแชมป์ช่องเจ็ด
ครับ
แล้วก็ร้อยยี่หกก็คือเพชรรุ่งเรืองที่เราแพ้มาล่าสุดอะอยากแก้อยากอยากเจอใครมากกว่ากันถ้าเลือก
อ่า ใครก็ได้ครับ
สองคนนี้ ใครก็ได้นะ แก้มือก็ได้ หรือว่าอยากเจอวิวก็ได้ เคยชกกับวิวไหม
เคยครั้งหนึ่ง
เคยครั้งหนึ่งผมเป็นไงครับตอนนั้น
ผมชนะมาที่ลุมพินี
อ๋อชนะวิวด้วย
ครับ
โอเคก็อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับที่เชียร์เราหน่อยครับ
ก็ช่วยฝากแฟนคลับทุกคนทั้งค่ายมวยพีเคทั้งค่ายมวย ภ.หลักบุญและทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผม ขอให้ช่วยเชียร์ผมต่อไปนะครับผมผมตั้งใจมากครับ ผมจะทำให้เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับน้องชาย
ขอบคุณครับพี่ชายครับ